ชาวบ้านตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เดินทางไปกดเงินเยียวยาผู้ประสบภัยกรณีการกระทำอันของกองกำลังจากนอกประเทศที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาอำเภอพนมดงรักกันอย่างคึกคักนะคะหลังจากที่ได้รับโอนเงินช่วยเหลือครอบครัวละ ห้าพัน บาทซึ่งเป็นการเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่อนุมัติเงินเยียวยาผู้อพยพ แปด วันขึ้นไปช่วยเหลือครอบครัวละ ห้าพัน บาทไม่เกิน เจ็ด วันช่วยเหลือครอบครัวละ สองพัน บาทเป็นการโอนผ่านพร้อมเพย์เข้าบัญชีธนาคารออมสินวันนี้เป็นวันแรกค่ะ นายจำลองปานทองชาวตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักบอกว่าดีใจที่รัฐบาลช่วยเหลือเพราะว่าทำมาหากินไม่ได้ก็จะเอาเงินไปใช้จ่ายซื้อข้าวสารอาหารแห้งมากักตุนไว้ถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินอีกก็จะได้อพยพได้ทันที เช่นเดียวกับชาวบ้านในหลายตำบลอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก็เดินทางไปกดเงินหรือว่าเช็คยอดเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอกันทรลักษณ์กันตั้งแต่เช้าหลายคนก็บอกว่าจะเก็บเงินไว้ใช้จ่ายเพราะว่ายังไม่ไว้วางใจสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เป็นวันแรกที่โอนเงินให้กับชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เริ่มที่สุรินทร์ ศรีสะเกษและบุรีรัมย์จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนค่ะ